แก้ยังเนาะพ่อใหญ่สวน
มันจะดีเลยนะครับ ซื้อขวดแรกนะครับ ขวดที่ขวด
แก้แล้วบ่ แก้แล้วติ
ภรรยาเป็นคนกินครับ ตอนนี้ก็คือเบาหวานความดัน
โอ้ย สามดอกละ บ่เอาหลายดอก
ปกติเนี่ยก็เลยซื้อ
แก้นี่ยังอ่ะ
เองกินมั่งนะครับ
ฮะ ยังบ่ทันแก้ติ
ยังบ่ทันแก้
โอ้ย แก้แน่ แก้แน่
ในขณะตามนี้มันแปลก
สิเก็บไปหยังล่ะดอกไม้น่ะ เอาไปเฮ็ดอีหยัง
บอกว่าต้องลอง
ไปบูชามื้อแลง
โอ้ บูชา บูชาฮ้านพระเจ้าของบ่
นั่นแหละ
โอ้ มีฮ้านพระอยู่นี่ มีพระจักองค์อ่ะ
ดูแลนะครับ แล้วเบิ่งแยงสุขภาพร่างกาย เมื่อร่างกายแข็งแรง
มีสามองค์
โอ้ ได้มาแต่ไสอะ
ทุกโรคทุกภัยนี่ผมบอกมั่นใจเลยว่ามันสามารถ
ก็ ในหลวงกับ
ได้จริงๆ คุณผู้ฟัง
โอ้
สมเด็จย่ากับ
โอ้ ในหลวงสมเด็จย่า
พระประธานกับหลวงปู่ ปู่แหวน
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ในหลวงเพิ่นศักดิ์สิทธิ์คือหยัง ตัวไฟบ่มีไหม้เด้
คนเฮาถ้าบ่ดีอีหลีนี่
เอา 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 เอา
ข้อยก็สรงน้ำ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
เออ โอ้ย
ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ
เออ